อ๋อ
ทีนี้มันต่อจากงู
โอ้ยพอปวดหัวพอกลับมาจากร้านพอปวดหัวเลยแล้วนี่คืออะไรที่เป็นวงกลมมันคืออะไร
มันคือของแมวน้ำ
เอาแมวน้ำ
มันคือปลาโลมา
ใช่ อ๋อคือปลาโลมา
นี่
จระเข้ตรงไหน
มันก็เหมือนมังกร
อันอันนี้คือมังกรไหนไหนมังกรอธิบายพ่อฟังสิ
ตัวนี้คอยาวๆ
เออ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 
ตัวนี้ใช่ไหม
เออ
ตัวเล็กๆตัวนี้มันคอ
อันนี้มังกร
ต่อ จากงู
อ๋อ
ตัวนี้มันต่อจากงู
โอ้ยพอปวดหัวพอกลับมาจากร้านพอปวดหัวเลยแล้วนี่คืออะไรที่เป็นวงกลมมันคืออะไร
มันคือของแมวน้ำ
เอาแมวน้ำ ใช่
คือปลาโลมา
อ๋อคือปลาโลมา
นี่
เออแล้วนี่คืออะไรเนี่ยที่หลายๆเส้นเนี่ยมันคืออะไรเนี่ยนี่เนี่ยเนี่ยคืออะไรเออเนี่ยนี่แหละมันคืออะไรอ่ะพ่อถามหน่อย
มันคือปู
คือปู
มันคือแมงมุม
แมงมุมอ๋อตัวนี้คือแมงมุมอ้าวเอออ่ะอ่ะแมงมุมก็แมงมุมทีนี้
ก็อธิบายว่ามันก็เหมือนกันกับไดโนเสาร์ข้างในบ้าน
อ๋ออธิบาย
แค่นี้เป็นมังกร
อ๋อ อ๋ออธิบายเหมือนในบ้านที่เป็นจระเข้ใช่ไหม
ใช่
อ๋อแล้วน้องจะให้พ่อทำยังไงเนี่ยน้องมีความผิดไหมเนี่ย
ไม่ผิด
ไม่ผิด เออทำอย่างนี้ไม่ผิดด้วย ขอโทษพ่อก่อนเลย
พ่อครับ
มามาใกล้ๆเลย ขอโทษพ่อก่อน
หนูจะไม่ทำอีกแล้วครับ
หนูจะไม่ทำอีกแล้วครั้งก่อนก็พูดว่าจะไม่ทำอีกแล้ว แล้วจะทำอีกไหมเอามา
แม่
มาทำมาขอโทษพ่อดีๆก่อน
ขอโทษครับหนูจะไม่ทำอีกแล้ว
โอ้ขอโทษพ่อด้วย
ต้องทาสีบ้านอีกไหม
เออดูดิ
สีบ้านสีใหม่
โอ้
บ้านสีใหม่
โอ้
ว่าแต่ขีดไปแล้วจะไม่
ตายแล้วทีนี้ดู
เห็นห้อยยังเห็น
โอ้
จะบักไหน
ตาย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 
ขอบคุณทุกการรับชมนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะฮะเพจ Facebook คมชัดลึก รวมถึงทุกๆแพลตฟอร์มของทางคมชัดลึก ไม่ว่าจะเป็น YouTube TikTok Twitter และก็อย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วยนะฮะ เป็นกำลังใจกันครับ